สวัสดีครับ คืนนี้นัดกำลังเตรียมไม้ demo ไปให้ลูกค้า สอง ท่านได้ลองนะครับ ก็จริงๆเขามากัน สาม ท่านแหละแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นคุณนัทและคุณเชอรี่ที่จะได้ลองเราก็เตรียมไม้ไปสำหรับ สอง ท่านนะฮะก็ประมาณ เจ็ดแปด อันนะก็จะมีตั้งแต่ Wilson Shift Wilson อาร์ เอฟ ศูนย์หนึ่ง Head Extreme เอ็ม พี แอล อ่า Solinco White Out Technic Fiber ที ไฟว์ แล้วก็ Babolat Pure Drive นะครับ บรรยากาศภายในสนามก็จะเป็น indoor court นะครับ แล้วก็ตีกันฝั่งละ สอง คนเอ่อนัดก็จะตีคู่กับคุณเชอรี่ แล้วก็พี่ชายของคุณนัทก็จะตีกับคุณนัทเองนะฮะคุณนัทเนี่ยเคยเป็นนักเทนนิสมาก่อนนะครับ เล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ แล้วก็ทิ้งมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วแหละ วงสวิงก็ค่อนข้างจะโอ s คูลนะครับ เห็นว่าว่าลาก backswing ยาวกลับมานะครับทำให้ต้องใช้พลังในการตีเยอะนะครับ ทีเนี้ยพอมาเจอกับไม้เทนนิสรุ่นใหม่ ๆ ที่ไม่ต้องใช้ backswing ยาวขนาดนี้ทำให้คุณนัทเนี่ยก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกัน แล้วก็ต้องทำความคุ้นเคยกับ power ของไม้รุ่นใหม่ๆนะฮะ ไม้ตัวแรกที่ลองเนี่ยเป็น Technic Fiber ที ไฟว์ สามร้อย นะครับ ซึ่งมีสเปคหน้าร้อยหนัก สามร้อย กรัมนะครับ เป็นไม้เฟรมบางนะครับ เป็นไม้ control ที่ให้ feel ที่ดี แล้วก็ให้ power ที่ดีในระดับของเอ่ออาจจะ เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของไม้ power อื่นๆนะครับ ซึ่งคุณนัทเองแกก็ enjoy กับไม้ตัวนี้นะครับตีเป็นไม้ที่ตีได้ consistent ที่สุดนะครับ ใน list ของ racket ที่วันนี้เราเอามาลองทั้งหมดนะฮะทั้ง backhand forehand feedback จากนัดที่ตีด้วยเนี่ยก็บอกว่า ที ไฟว์ สามร้อยเนี่ยให้ความนิ่งความสม่ำเสมอของช็อตที่เข้ามาถึงตัวนัดเนี่ยได้ได้สม่ำเสมอที่สุด ถ้าเทียบ power level แล้วเนี่ยผมคิดว่า ที ไฟว์ สามร้อยเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง Wilson Blade เก้าสิบแปด กับ Babolat Pure Drive เก้าสิบแปด นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหน้าร้อยนะครับ แต่มันก็จะให้ feeling ที่คล้ายๆกับตีด้วยไม้หน้าเล็กนะครับ มันให้ความรู้สึกของไม้ที่มีโฟมอยู่ด้านในเวลาตีแล้วเนี่ย มันจะมีความแน่น แล้วก็ความนิ่งเสถียรในเวลาเดียวกัน ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็น Babolat Pure Drive เก้าสิบแปด นะครับ ซึ่งเราคิดว่าสำหรับคนที่ที่เขาเคยตีมาในอดีตแล้วเนี่ยนะครับแล้วจะกลับมาตีใหม่หลังจาก ยี่สิบ ปีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องให้ใช้ไม้หน้าร้อยนะครับ เพราะว่าคือไม้หน้า เก้าสิบแปด สมัยนี้ power มันก็เยอะมากแล้วนะครับ โดยเฉพาะตระกูล Babolat เนี่ยถือว่าเป็น perfect combination เลยว่าไม้หน้าเล็กแล้วก็เฟรมที่เป็นทรง oval shape ที่มี stiffness ค่อนข้างสูงนะครับ ให้ power ที่ดีในขณะเดียวกันเนี่ยความหน้าเล็กของ Pure Drive เก้าสิบแปด เนี่ยก็ช่วยให้คุณนัทสามารถที่จะ rally เต็มพลังนะครับ แล้วก็บอลพุ่งออกไปหนักที่สุดในบรรดาไม้ที่ลองวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย consistency นะครับ ความสม่ำเสมอที่สามารถ rally หนักๆ ได้กับนัทเนี่ยทำให้ Babolat Pure Drive เก้าสิบแปด เนี่ยขึ้นมาเป็น shortlist อันดับหนึ่งนะฮะที่คุณนัทกำลังพิจารณานะสเปคของ Babolat Pure Drive เก้าสิบแปด ก็ หน้าไม้ เก้าสิบแปด ตารางนิ้ว น้ำหนัก สามร้อยห้ากรัม String Pattern สิบหกคูณยี่สิบ ซึ่งจะประหลาดจากไม้ทั่วๆไปที่เป็น สิบหก สิบเก้า นะครับ แร็กเก็ตตัวต่อมาเป็น Head Speed Pro สิบแปดคูณยี่สิบ นะครับ ตัวเนี้ยหนัก สามร้อยสิบ กรัม แล้วก็หัวเบามากนะครับ ก็ปรากฏว่าคุณนัทค่อนข้างจะ struggle กับไม้นี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีน้ำหนักที่ช่วย generate power ให้ แต่ว่าเนื่องจากหัวเบามาก ทำให้ไม่สามารถตีได้ ตีได้แป๊บเดียวก็แทบจะลงไปกองเลยนะฮะ ก็ถือว่าตัวนี้ยังไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย shortlist ของไม้ที่คุณนัทเลือกตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ สอง ตัวก็คือ Babolat Pure Drive เก้าสิบแปด แล้วก็ Technic Fiber T ไฟ สามร้อย นะครับ เนี่ยครับพอถึงจบ session ก็ลงไปกองกับพื้นกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นการ demo ที่ถึงพริกถึงขิงมากๆ คนต่อมาเป็นคุณเชอรี่นะครับ คุณเชอคุณเชอรี่ไม่เคยตีเทนนิสมาก่อนนะครับ แต่ว่ามีทักษะการเล่นกีฬาอื่นมานะครับ ซึ่งไม้เทนนิสที่เราเลือกให้หลักๆ ก็จะเป็นไม้ power น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับเราก็จะให้ลองตัวแรกเนี่ยเป็น Volkl Vostra วี วัน เอ็ม พี นะครับ เป็นไม้หน้า หนึ่งร้อยสอง น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบห้า กรัม จุดเด่นเนี่ยอยู่ที่เรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็เรื่องของ power นะครับ ก็คุณเชอรี่ตีได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอเราได้คุยกับแกเรื่อง feedback เนี่ย แกบอกว่ามันยังไม่ค่อยไม่โดนเท่าไหร่นะครับ ทีเนี้ยผมก็นึกถึงว่าโอเค เคยมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งที่เป็นนักกีฬามาก่อนนะครับ เล่นกีฬาอื่นมาก่อน แล้วก็สูงประมาณคุณเชอรี่เนี่ยแหละ เอ่อ เขาสามารถที่จะตีไม้ control หน้าเล็กได้นะครับ เราก็เลยเตรียมไม้อีกอันหนึ่งให้เป็น Solinco Whiteout สองเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นไม้หน้าเล็กเฟรมบางนะครับ เอ่อ น้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบ กรัม ก็ปรากฏว่าคุณเชอรี่ตีได้ดีกว่านะครับ ตีบอลได้มั่นใจกว่า แล้วก็บอลพุ่งไปถึงท้ายคอร์ตอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างสม่ำเสมอกว่า ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ทดสอบรอบสุดท้ายระหว่าง Solinco Whiteout กับ Babolat Pure Drive สองร้อยแปดสิบห้า ที่คุณเชอรี่ยังคาใจอยู่นะครับ วันนี้เวลาหมดซะก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ